มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคนหวีเป่ยใช่ไหม ผมผู้ซินหลาน คุณป้าให้เรามาทำความรู้จักกันนะครับ ผู้ซินหลานอายุ 34 ปี คนที่อีเซียงเหลียงติดต่อมาให้มาดูตัวกับหวีเป่ย ไม่มีความสง่า ไม่มีความพิเศษ มั่นใจในตัวเอง นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ได้ยินคุณป้าบอกว่า คุณเป็นศิลปินในวงการบันเทิงเหรอ ทำไมไม่เคยเห็นในทีวีเลยล่ะฮะ วงการบันเทิงวุ่นวายแถมยังมีคนมีอำนาจมากมาย แต่ว่านายรายได้เป็นไง ทำงานมาตั้งนานเก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วเหรอ อย่างน้อยก็น่าจะล้านหนึ่งใช่ไหมะนี่มันการดูตัวหรือว่าตรวจทะเบียนบ้านกันแน่เนี่ย ไปถามแม่นายไป ในจินตนาการ EQ ต่ำ ความเป็นจริง ผู้ซินหลาน ซินหลานใช่ไหม เรื่องรายได้ของผมเหมือนจะไม่เกี่ยวอะไรกับคุณนะครับ EQ สูง คุณไม่จำเป็นต้องมาปิดบังผมหรอกครับ ผมรู้ว่าดาราปลายแถวอย่างคุณมีรายได้ไม่มั่นคง ส่วนผมเรื่องการงาน ผมมีรายได้มั่นคงอยู่ที่เดือนละ 2,500 หยวน ถ้าเราคบกัน ผมจะให้เงินคุณใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเดือนละ 100 หยวนหวั่นไหวแล้วใช่ไหมล่ะ เรื่องบ้านผมดาวได้ 30% ที่เหลือคุณค่อยคืนผม แต่บ้านต้องเป็นชื่อของผมนะ ผมมีเงื่อนไขเล็กน้อยอีกข้อหนึ่งแม่อยากให้ผมมีลูกชาย เพราะอย่างนั้นผมต้องแต่งงานกับผู้หญิง เราต้องแอบคบกันนะครับ คุณวางใจได้เลย พอมีลูกแล้วผมจะรีบเลิกกับเธอ คุณรับข้อนี้ได้ไหม หลอกแต่งงานเหรอ เวรได้ไอ้แล้ว ผมรับได้อยู่แล้วล่ะครับ จริงเหรอ งั้นเราออกไปทานข้าวกัน2 ต่อ 2เมื่อไหร่ดีล่ะ ผมรู้จักร้านอาหาร เมื่อกี้คุณพูดว่าจะซื้อบ้านด้วยกันใช่ไหมครับ งั้นก็ซื้อห้องที่ผมเช่าตอนนี้เลยสิครับ ผมชอบมากเลย ไม่มีปัญหา แค่คุณชอบก็พอแล้ว ต้องดาวเท่าไหร่เหรอ ไม่เท่าไหร่หรอกครับ อพาร์ตเมนต์ชั้นหนึ่งของเมืองไห่เชิง พื้นที่ไม่ถึง 200 ตารางเมตร ค่าเช่าเดือนละ 35,000 ถ้าซื้อก็แพงหน่อย ตารางเมตรละ 270,000 ครับ แถวนั้นดีมาก ผมอยู่จนชินแล้วไม่อยากย้ายไปที่อื่นด้วย เรื่องเงินดาวก็ยังไม่ได้คิดเลยครับ 30% ก็น่าจะ 10 กว่าล้านครับ เป็นไงครับ คุณจะซื้อเมื่อไหร่ล่ะ 10 ล้านเลยเหรอ ผมทำดีกับคุณจากใจจริง แต่คุณกลับมาปั่นหัวผมเหรอเนี่ย ผมก็รู้อยู่แล้วว่าคนในวงการบันเทิงอย่างพวกคุณนะไม่มีคนดีหวีไป คุณมันคนรักแต่เงิน คุณเองก็ไม่รู้จักดูเลยว่าตัวเหมาะคู่ควรไหม ถ้าชอบเงินก็ไปหาขายตัวซิให้กับพวกบอสของวงการอะไรพวกนั้น ผมคิดว่าคุณจะด่าได้มากกว่านี้ซะอีกนะ แค่นี้เองเหรอ ถ้าคุณด่าเสร็จแล้วงั้นผมจะเริ่มบ้างแล้วนะ ผมว่าคุณเป็นถุงพลาสติกยี่ห้ออะไร เสแสร้งเก่งขนาดนี้เชียวเหรอ ไหนจะเงินเล็กน้อยเดือนละ100 หยวน เงินนั่นผมจ่ายเองได้ รับรองว่าดอกไม้บนหลุมศพคุณจะทั้งใหญ่ทั้งกลมสวยด้วย หน้าตาดีถึงขั้นคิดจะกินทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเหรอ ไม่มีกระจก แต่ก็น่าจะมีห้องน้ำนะครับ ตื่นได้แล้วครับ ถ้าไม่ใช่ว่าต้องแยกขยะตอนนี้ ผมคงเทคุณลงบนส้วมหลุมไปพร้อมกับน้ำมันแล้วล่ะ ผมละแปลกใจจริงๆ ว่าคุณอยากจะมีลูกไปทำไม ไม้เท้าตีสุนัขที่บ้านไม่มีคนสืบทอดเหรอครับ ผมว่าทัศนคติของคุณมันบิดเบี้ยวกว่าหน้าตาซะอีกนะ หน้าตาน่าเกลียดแล้วยังคิดเพ้อเจ้อฝัน รีบใส่หัวไปให้พ้นเลยไปก็คุณมีอะไรกันเหรอจ๊ะ อยู่ดีๆทำไมทะเลาะกันล่ะจ๊ะ โอ้ยให้ตายเถอะพ่อหนุ่มแปลกๆนี่ยิ่งมองยิ่งน่าเกลียดนะเฮ้ยหมายความว่ายังไงอีเซียงเหลียนสิ้นหลานของเราน่าเกลียดตรงไหน วันตรุษจีนแบบนี้มาทะเลาะมาด่ากันได้ยังไงเนี่ย สิ้นหลานกลับกันเถอะ นี่มันคนแบบไหนกัน ปากร้าย คนไม่เอาไหน แม้แต่ในวงการบันเทิงก็ไม่มีใครต้องการหรอก หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเธอด่าใครยะ เจ้าน่าเกลียด กลับมาเดี๋ยวนี้นะ อย่าคิดว่าแก่แล้วฉันจะโยนเธอไปเกิดใหม่ไม่ได้นะ แม่แม่ใจเย็นๆครับ ลูกชายแม่ตอนให้คนอื่นมาด่าได้เหรอ ผมด่ากลับไปแล้วล่ะครับ แต่ว่านะแม่ ต่อไปแม่เลิกจับคู่ให้ผมมั่วๆเธอนะ เสน่ห์แบบแปลกๆของคนสมองกลวงนี่ เกือบถูกเขาจับยืดกลายเป็นชายแท้แล้วสิ ฉันไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้ สวยจริงๆเลย แถมยังบอกว่าอะไรนะหน้าเหมือนคู่อี้หมิงแหวะ แม้แต่ปลายนิ้วอี้หมิงก็ยังเทียบไม่ติดเลยจ้ะ แม่ไม่ได้ตั้งใจนะลูก ไม่เป็นไรครับ ผมก็คิดว่าเขาเทียบไม่ได้เหมือนกัน ถ้ากู้อี้หมิงเป็นพวกมั่นใจในตัวเอง เกิดเหตุเหมือนเขา ผมจะไปชอบขนาดนี้ได้ยังไงล่ะครับ ตอนนี้กู้อี้หมิงก็ไปแล้ว ลูกคิดจะเอายังไงต่อล่ะจ๊ะ กลับไหเชิงแล้วครับ ผมอยากตัดเขาให้ขาด รู้ทั้งรู้ว่ากู้อี้หมิงไปอเมริกาไม่มีทางอยู่ที่นี่ แต่ฉันกลับยังอยากเปิดประตูมาเจอเงาของเขา ที่นี่มีความทรงจำของเรามากมาย กู้อี้หมิง รีบขึ้นมาเร็ว ฉันขึ้นมาแล้ว นายจัดการเลย เราสองคนช่วยกันนะ อี้หมิง เสียงของนายเป็นอะไรไปมีเสมหะเหรอ นอนกันเถอะเด็กน้อย นอนแบบนี้นะเจ้าหมาโก้กิจกรรมกลางดึกของฉันล่ะ มาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันยังจะคิดถึงเรื่องพวกนั้นทำไมอีกเนี่ย นอนร่วมเตียงกับเกย์คนหนึ่งมาตั้งหลายปี ตอนนี้กู้อี้หมิงคงนึกเสียใจแทบตายแล้วมั้ง หรือจะอาศัยจังหวะที่เขาไม่อยู่บ้าน รีบเคลียร์ข้าวของของฉันให้หมด เขาจะได้ไม่ต้องมาเห็นแล้วก็หงุดหงิดใจ รายการของที่กู้อี้หมิงซื้อให้อีเป่ย เครื่องประดับที่กู้อี้หมิงซื้อให้อีเป่ย สินค้าฟุ่มเฟือยที่กู้อี้หมิงซื้อให้อีเป่ย ใครนะพี่สามมาได้ยังไงเนี่ยเสี่ยอีฟานที่ผมยาวแล้วน้องเล็กฉันรู้เรื่องนายกับพี่ใหญ่หมดแล้วไม่ต้องเสียใจนะพี่สามจะอยู่เป็นเพื่อนนายเองหรอเราสองคนไม่มีอะไรหรอกครับนายเลิกปิดบังฉันได้แล้วตอนเช้าฉันโทรไปถามพี่ใหญ่เรื่องหนังฉันถึงได้รู้ว่าเขากลับอเมริกาแล้วเขาเล่าเรื่องของพวกนายให้ฉันฟังแล้วด้วยนะเขากลัวว่านายจะรู้สึกไม่ดีและให้ฉันมาอยู่เป็นเพื่อนนะกูอีหมิงนี่หมาจริงๆเลยปฏิเสธฉันแล้วยังต้องการประกาศให้โลกรู้อีกเหรอสัมภาระก็เก็บหมดแล้วนี่นายจะย้ายบ้านหรือออกจากบ้านเนี่ย คือว่าผมทนไม่ไหวแล้วจริงๆครับพี่สาม มัน8 ปีมาแล้วกูอีหมิงเป็นชายแท้เขาไม่ชอบผมหรอกผมสารภาพรักเขาไปเขาก็ตกใจจนหนีไปอเมริกาต่อให้ผมตื้อต่อไปก็ไม่มีประโยชน์หรอนี่พวกนายไม่ได้คบกันจริงๆเหรอเนี่ยเปล่าครับกูอีหมิงบอกพี่แล้วไม่ใช่เหรอพี่ใหญ่บอกแค่ว่าพวกนายทะเลาะกันให้ฉันมาอยู่เป็นเพื่อนนายนะพวกนายนี่มันตั้งหลายปีแล้วนะเรื่องพวกนายมันยังไงกันแน่เนี่ยนอนด้วยกันมาตั้งหลายปีแต่ไม่มีความสัมพันธ์แน่นอนเหรอพี่สามตกใจขนาดนี้ด้วยเหรอครับยังจะว่าผมอีกพี่กับพี่รองก็คบกันไม่ใช่เหรอ ใครบอกนายเรื่องฉันกับฉินเฟิงเนี่ยกูอีหมิงบอกว่าบังเอิญเห็นพวกพี่ตีกันที่หอพักนะครับจริงๆผมก็สงสัยว่าพวกพี่กัดกันหรือเปล่าสถานการณ์ของเรามันไม่เหมือนกับพวกนาย น้องเล็กพักเรื่องที่ว่ากู้อีหมิงเป็นชายแท้ไหมเอาไว้ก่อนแต่เรื่องที่เขาดีกับนายมันก็จริงใช่ไหม ต่อให้ไม่ใช่ความรักยังไงก็ต้องมีความรู้สึกอยู่เลี้ยงฉันเหมือนลูกชายยังต้องมีความรู้สึกอยู่แล้วล่ะแต่ฉันต้องการแค่ความรักเท่านั้น เลิกพูดเรื่องเราได้แล้วล่ะครับพี่สามพี่กับพี่รองเป็นยังไงบ้างเขาอยากรื้อฟื้นความหลังกับพี่ใช่ไหมถึงให้พี่นอนบ้านเขานะหรือฝืนบ้าอะไรล่ะเจ้าโง่ฉินเฟิงนั่นน่ะเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยคิดแค่อยากจะหาคนมาอยู่ด้วยเท่านั้นล่ะได้อย่ามองแค่ว่าเขาเป็นคนโวยวายเสียงดังตอนนั้นที่ถูกคนรายงานก็เขานั่นละขี้ขลาดยิ่งกว่าใครอีกนะ อดีต เหล่าฉิน นายก็ได้รับแจ้งด้วยใช่ไหม ไม่รู้ใครเอาเรื่องที่เราคบกันไปรายงาน นายอย่าเพิ่งลนเราจะรับเรื่องนี้ไปด้วยกันนะตอนนี้มันสมัยไหนแล้วผู้ชายสองคนคบกันจะเป็นอะไรไปแล้ว เราบรรลุนิติภาวะแล้วด้วยเราคบกันใครจะมาขวางทางได้ล่ะเฮ้อ เสี่ยอีฟานฉันแค่เล่นๆกับนายนายยังจะจริงจังอีกเหรอ นายว่าไงนะเล่นๆเหรอ เหล่าฉินนายอย่ามาล้อเล่นนะมันไม่ตลกเลยสักนิดนะใครล้อเล่นกับนายกัน นายนิสัยไม่ดีขนาดนั้นฉันเล่นกับนายจนพอใจมานานแล้วล่ะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวพอดี เจ้าคนขี้ขลาดนั่น นอกจากเขาจะเสเพลแล้วยังบอกว่าในเมื่อเขาออกจากมหาลัยแล้วก็เลิกกันไปเลยคิดว่าฉันตาบอดหรือไง พี่สามครับอ๋อ นายจะทำอะไรนะน้องเล็กถึงพี่รองจะเสเพลไปหน่อยแต่เขาก็ไม่เคยเล่นกับความรู้สึกคนอื่นนะครับก็ต้องมีเรื่องลำบากใจอะไรแน่ๆผมว่าพวกพี่นี่แหละคือความรักที่แท้จริงแอบรักแล้วถูกทิ้งจะเป็นอะไรไป นี่ต่างหากเป็นรักแท้แบบที่ถูกทารุณไป800รอบนะรักแท้กับผีนะสิว่าแต่อารมณ์ของนายนี่นึกจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนสมกับเป็นนักแสดงจริงๆนะ เอาละไม่ต้องเก็บของแล้วไปหาอะไรกินที่ร้านฉินเฟิงกันก่อนดีกว่านะ เราไม่เหมือนพวกนายต่อให้วันคืนผ่านไปอย่างยากลำบากแต่ท้องก็ต้องอิ่ม ก็ได้ครับร้านหม้อไฟเสฉวนเหล่าฉิน ถึงสักทีพี่รองเชี่ยเจ้าคนขี้ขลาดนั่นเอาแต่มายืนหน้าร้านทุกวันมาจีบสาวๆล่ะสิ เวนเอ้ยใครกล้ามาแตะต้องคนของฉัน พี่รองน้องเล็กทำไมนายบุบามแบบนี้เล่านายยืนอยู่ตรงนี้ล่ะฉันจะไปดูว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเจ้าคนขี้ขลาดนั่น พี่สามผมไปด้วยครับมากคนก็แรงมากผมไม่ได้มีปากไว้เปล่าประโยชน์นะพี่ใหญ่ไม่อยู่นายก็อยู่นิ่งๆเถอะนายเป็นนักแสดงช่วยอะไรไม่ได้แล้วยังจะกลายเป็นข่าวอีก ครับไอ้เลวเว้ยแกกล้าดียังไงมาแจกใบปลิวหน้าร้านฉันอยากตายหรือไง บ้านของแกเป็นคนสร้างถนนนี่หรือไง คนที่เดินผ่านไปมาเขียนชื่อนายเอาไว้บนหน้าหรือไง ฉันอยากจะแจกตรงไหนก็จะแจกนายเกี่ยวอะไรด้วยล่ะโถ่ยวันนี้ฉันต้องอัดนายให้ได้เลยคิดจะต่อยฉันหรือไงก็มาสิฉันจะต่อยให้ตายเลยฉันก็จะจัดการแกซะพวกนายสองคนจะหยุดกันได้หรือยังฮะถูกบีบคอกุมชะตาชีวิตผู้ชายตัวโตทะเลาะกันริมถนนเพราะว่าเรื่องเล็กๆแค่นี้ไม่อายคนบ้างหรือไงนายมาทำไมขอโทษนะครับพี่ชายเรื่องนี้เขาทำไม่ถูกร้านก็อยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากทุกคนก็เจอกันบ่อยๆหาเงินกันแบบสงบๆดีกว่านะครับเนี่ย ไม่ได้นายดูสิหน้าของฉันยังมีตรงไหนดีอยู่ไหมนายต้องจ่ายค่ารักษาให้ฉันนะฉันไม่จ่ายอะไรทั้งนั้นละไอ้งั่งเอ้ย นี่ครับ1,000 หยวนคุณแค่นี้น่ะเหรอแบบฉันนี่เจ็บหนักแล้วนะถ้าไม่ถึง50,000พวกนายก็จะได้คิดหนีเลย50,000เลยเหรอทำไมนายไม่ไปปล้นเลยอะช่วยด้วยครับมาดูเร็วเข้าอันธพาลทำร้ายคนครับเวยเนยปล่อยนะเอาไป1,000ก็จบแล้วแต่นี่นายยังคิดจะหลอกเอาเงินอีกได้ใส่หัวไปให้พ้นซะฉันไม่ยอมปล่อยมือนะ50,000 หยวนเท่านั้นห้ามขาดแม้แต่หยวนเดียว ฉินเฟิงนายดึงแขนเขาออกสักข้างสิได้เลยพวกนายอย่าเข้ามามั่วๆนะตรงนี้มีกล้อง กล้องแล้วยังไงล่ะก็แค่เงินไม่ใช่เหรอเราจ่ายไหวอยู่แล้วช่วยด้วย วะไอ้คนขี้ขลาดเอ้ยต่อไปถ้าฉันเห็นแกฉันต่อยแกนะฉินเฟิง นายช่วยทำตัวให้มันได้เรื่องหน่อยได้ไหมโตขนาดนี้แล้วยังไปทะเลาะกับคนอื่นด้วยเรื่องบ้าๆบอๆแบบนี้อีกเหรอก็เห็นเห็นกันอยู่นี่ว่าไอ้งั่งนั่นมาขูดรีดฉันถ้านายไม่มาแจกใบปลิวในถิ่นของเขาแล้วจะโดนหาเรื่องรีดไถเงินแบบนี้ไหมล่ะนายจะไปเข้าใจอะไรไอ้งั่งนั่นไม่พอใจที่ภรรยามันส่งสายตาให้กับฉันทุกวัน คิดว่าตัวเองถูกสวมเขาอยู่ดีๆก็มาหาเรื่องกันถ้านายไม่หว่านเสน่ห์ไปทั่วแล้วมันจะเกิดเรื่องบ้าๆไหมล่ะแมลงวันไม่จ้องไข่ที่ไม่มีรอยร้าวหรอกนะฉันหน้าตาดีฉันก็ผิดหรือไง ยังไงฉันก็จะแจก พรุ่งนี้ฉันก็จะมาอีก ให้เขาโมโหตายไปเลย จะถือโอกาสเอาภรรยาของเขามาด้วยเลย ฉินเฟิงนายอายุเท่าไหร่แล้วยังคิดเล็กคิดน้อยอยู่อีกเหรอ แจกใบปลิวเยอะขึ้นหน่อยมันทำให้นายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนหรือไง ขาดไป200-300หยวนแล้วจะจนตายหรือไงฮะ ฉันละดูถูกนายจริงๆเลย ใช่ ฉันจะจนตาย แล้วนายเคยไม่ดูถูกฉันเมื่อไหร่ฮะ ยังไงพวกนายก็เป็นแบบนี้กันทั้งบ้านอยู่แล้วนี่ ทั้งบ้านอะไร ฉันจะบอกว่าคุณชายเศรษฐีอย่างนาย ก็คงลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนั่นเหรอ ไม่สิ นายเคยเจอพ่อแม่ฉัน เคยเจอมาเมื่อไหร่ พวกเขาพูดอะไรกับนาย คนแซ่เซี่ย ฉันพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะ ฉันไม่เคยเจอพ่อแม่นาย ฉินเฟิง ฮัลโหลพี่ใหญ่ อ๋อ ฉินเฟิง ตอนนั้นพ่อแม่ผมมาหาเขาใช่ไหมครับ อ๋อ พวกเขาพูดอะไรกับฉินเฟิงเหรอครับ ฉันไม่แน่ใจ รู้แค่ว่าพวกเขาเลี้ยงข้าวฉินเฟิงมื้อหนึ่ง ต่อมาเขาก็เก็บเรื่องนั้นเอาไว้กับตัวเอง ครอบครัวของฉินเฟิงอยู่ชนบท พ่อเขาเป็นแรงงานอพยพ แม่เป็นแม่บ้าน การเรียนสถาบันศิลปะเดิมทีก็ต้องใช้เงินไม่น้อย แต่ฉินเฟิงเป็นคนดื้อรั้น ไม่ยอมให้คนอื่นรู้ว่าเขาลำบาก ต้องทำงานช่วงปิดเทอมหน้าร้อนเพื่อหาเงินเรียน ฉันจำได้ว่าตอนเขาลาออก พ่อแม่เขาถึงขั้นรีบมาที่มหาลัย ขอร้องล่ะครับ ให้โอกาสลูกชายผมสักครั้งเถอะครับ ทำไมลูกถึงไม่ตั้งใจเรียน ทำไมถึงได้ก่อเรื่องจนถูกไล่ออกแบบนี้ล่ะ เสี่ยวเฟิง รีบไปยอมรับผิดกับอาจารย์เขาสิ เร็วเข้า ขอร้องล่ะครับผู้อำนวยการ ให้โอกาสลูกชายผมอีกครั้งเถอะครับ คุณจะไล่เขาออกไม่ได้นะครับ ลูกชายผมถูกไล่ออกตอนนี้เขาหมดอนาคตเด้อขอร้องล่ะครับ เขาเป็นความหวังของครอบครัวเรานะครับ หรือว่าฉินเฟิงเขาถูกไล่ออกเพราะพ่อแม่ผมเหรอ หลังกินข้าวกับพ่อแม่นายแล้ว พอฉินเฟิงกลับมาที่หอพัก เขาก็ไม่ยอมพูดอะไรเลยนะ อเมริกากลางคืน ต่อมาเขาก็เก็บเรื่องนั้นเอาไว้กับตัวเอง เป็นพ่อแม่ผมนี่เอง แต่ผมไม่เคยได้ยินข่าวเลยแม้แต่น้อย ตอนนั้นนายกับเด็กน้อยไปร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์อู่เจิ้นกับอาจารย์ ไม่ได้อยู่มหาลัยนี่ นายจำศาสตราจารย์หวังคณบดีมหาลัยเราได้ไหม ที่ปรึกษาทีเอคือนักแสดงนะ เข้าไปขอร้องผู้อำนวยการแทนเหล่าเอ้อด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้ผล เหมือนว่าจะเกี่ยวกับพ่อแม่นายด้วย ฉินเฟิงไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลยสักคำ เหล่าเอ้อไม่เคยบอกใครเลย แล้วก็ยังมีเรื่องบางอย่างด้วยนะ พี่สาม เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ คนเลวนั่น ใครอยากให้นายมาเสียสละอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ พี่สาม เด็กน้อย เซี่ยอีฟานจบการสนทนา อี้หมิงเป็นอะไรไปจ๊ะ ไม่มีอะไรครับ แม่มาได้ยังไงครับ นานๆลูกจะกลับบ้านสักที แม่เลยอยากถามว่าอยู่จีนเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เจียงซูอีแม่กู้อี้หมิง อี้หมิง แม่เห็นว่าช่วงนี้ลูกไม่หลับไม่นอนบ่อยๆ ข้าวก็กินไม่ค่อยจะลง กดดันมากเกินไปไหมจ๊ะ แม่ผิดเองละไม่น่าเร่งให้ลูกรีบกลับมาอเมริกาเร็วแบบนี้เลย ผมไม่เป็นไรจริงๆ ผมเหนื่อยแล้ว ขอตัวไปพักก่อนนะครับแม่ ท่าทางของอี้หมิงก็เห็นชัดๆว่ามีเรื่องเกิดอะไรขึ้นตอนอยู่ที่จีนกันแน่นะ ภายในร้านหม้อไฟของฉินเฟิง ฉินเฟิง มีอะไรอีกล่ะคุณชายเสื้อ แล้วก็ยังมีเรื่องบางอย่าง ฉันรู้ตอนที่ไปหาเขาหลังจากเขาออกจากมหาวิทยาลัยได้ไม่นานด้วยนะ ตอนนั้นเขาถูกไล่ออกไม่ได้ใบปริญญา เขาเองก็เปลี่ยนไปมาก บอกว่าไม่อยากเป็นนักแสดงแล้ว คิดอยากจะหาเงินอย่างเดียวเลย เหมือนเขาผ่านอะไรมามาก ทำงานแบบเอาเป็นเอาตาย โหดที่สุดคือตอนนั้นเขาทำงานคนเดียว4 งาน ส่งเงินครึ่งหนึ่งกลับบ้านไปรักษาแม่ เหมือนจะโมโหจนโรคหัวใจกำเริบ ไม่ถึง2 ปีก็จากไป เงินอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือเป็นเงินเก็บ บอกว่าอยากจะเปิดร้าน ตอนแรกฉันอยากช่วย แต่นายก็รู้ว่าฉินเฟิงหนักแข็งแกร่ง ไม่นานก็เปลี่ยนเบอร์มือถือไปเลย จนช่วงก่อนหน้านี้เขากลับมาเปิดร้านหม้อไฟที่ไหเชิง ฉันถึงเพิ่งติดต่อเขาได้นี่ล่ะ ไม่รู้เลยว่าหลายปีมานี้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างนะ จะยืนนิ่งทำไมเล่า บื้อไปแล้วหรือไง เซี่ยอีฟานมองฉินเฟิงผู้เหนื่อยอ่อนและผ่านโลกมาอย่างโชคโชน เหล่าฉิน อีฟานก็อดคิดถึงช่วงมหาลัยขึ้นมาไม่ได้ เด็กหนุ่มผู้กระตือรือร้นสดใสและสง่างาม